สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนยูเนสโก สัมมนานะครับอำเภอพลวิสัยจังหวัด หนองคายบ้านเดือตำบล จุมพลนะครับ ตอนนี้ทางโรงเรียนนะครับก็จะมี การพัฒนาแล้วก็เลี้ยง
ก็ประมาณนี้นะคะเราจะไม่อะไรเพิ่มเติมเพราะว่า
นะครับอาหารเด็ก
ผอจะไปธุระก็จะ
นักเรียน นะครับ
รับมอบทีเดียวเลยส่วน
ยูเนสโกสัมมนานะครับไม่ใช่ สมนานะครับสัมมนา
เที่ยงแต่ว่าผอที่มีธุระเราจะส่งมอบผอก่อนเลย ก็มีทุนทั้งหมดนะคะทุนทั้งหมดนักเรียนทุน นักเรียนทั้งหมด25ท่านนะคะ25น้องเนาะ25คน พูดไม่เป็นตื่นเต้นมากตอนนี้เพราะทำความดีตื่นเต้น ทำความชั่วไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่เลย ก็มี25คนนะคะเด็กๆ25คนก็ทุนละ500บาทนะคะ25คนก็เดี๋ยวให้ผอ.รับมอบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เราซื้อกับข้าวซื้ออะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันมีส่วนที่ยังเกินอยู่นะคะยังเกินอยู่ นะคะ เดี๋ยว เขาเขียนว่ามอบให้โรงเรียนยูเนสโก ไม่ใช่มอบให้ลุงพล กระดาษไปไหนแล้วกระดาษค่อยไปไหน กระดาษเบนทั้งหมดเท่าไหร่นะรวมมันนั้นน่ะ 13,000 เท่าไหร่ 13,000 ถ้วนนะคะ
13,300
13,300 คุณอาภากรใช่ไหมโอเค คุณอาภากร คุณอาภากรนะคะก่อนหน้านี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นกระเป๋าแล้วก็มาปิดท้ายด้วยคุณคิมมี่นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้
จิมมี่ โอ้โบแมนเนาะ
ครับ กระเป๋าที่ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจากคุณอาภากร ฮิเลบันนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยท่านด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ด้วยครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวขอผู้นำชุมชนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับร่วมถือว่าเป็นการทำบุญช่วยเด็กๆนะครับโรงเรียนยูเนสโกหรือโรงเรียนบ้านเดื่อนะครับ วันนี้นะครับเป็น เป็นแนวคิดของป้าแตนเนาะต้องบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะแนวคิดของป้าแตนใช่ไหมป้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าวันนั้นที่มาบวงสรวงป้าบอกว่าจะมีของมาฝากเด็กๆที่โรงเรียนนี้
ใช่ ใช่
ก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นหลังจากมีการประมูลกระเป๋าเพราะว่าผมเล่าไม่ถูกเพราะผมไม่ได้อยู่ด้วย
จำได้จำได้ อ๋อตอนนั้น
ไม่สบายอยู่ตอนนั้น
ป้ากำลังกล่าวพอดีป้าจะปิดคำพูดแล้วป้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากเด็กๆด้วย
นั่นแหละครับเมื่อวานคุณครูนุชนะครับคุณครูนุชคนสวยนะครับบอกว่าป้าพูดไว้วันนั้นแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะมานะครับคุณครูก็ดีใจนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ
ครับ ใช่ ใช่
ก็ยินดีร่วมกันนะครับวันนี้ผมไม่คิดว่าจะมีเงินเหลือเยอะขนาดนี้นะ
คือเอาจริงๆนะป้าก็คิดแค่
ครับ
คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ นะครับจริงๆคิดว่ามีทุนการศึกษาโอเคได้แล้วยังคิดอยู่เลยตอนแรกว่าจะได้ไหมคนละ500อ้าวจับภาพหน่อยนะครับ เชิญครับเชิญครับเชิญมานะครับก็ เชิญมอบเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมอบเลยนะครับเชิญผอ.ด้วยนะครับส่วนซองนะมอบเด็กๆทุกคนเลยเนาะนะครับส่วนของเนี่ยมอบให้ผอ.นะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนไปอยู่กับผอ.ดีกว่านะครับผู้ใหญ่ครับถอดหมวกก่อนไหมครับ บอกว่าเดี๋ยวไม่เจอความหล่อไม่ใช่อะไรนะครับเป็นห่วงป้าครับเปิดหน่อยครับเขาจะได้ว่าถูก <laughs> นะครับ อันนี้ส่วนที่เหลือจากซื้อของนะครับมีเงิน ก้อนหนึ่งนะครับรวมแล้ว 30,000 กว่าบาท ทั้งหมดซื้อของแล้วอะไรแล้วเหลืออยู่อีก 13,000 10,000 กับ 3โอ้โหเมื่อกี้นึกว่า 13,000
เราซื้อของหมดวันนี้
ครับซื้อของหมดไป 14,687 บาท
จุด25 สตางค์
จุด25 สตางค์นะครับนี่รายละเอียดยิบเลยนะเผื่อมีคนจะจับผิดที่พูดไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับนี่พูดความจริงเลย นะครับแล้วใส่ซองอีกทั้งหมด25ซองนะครับซองละ500 บาทเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนทั้งหมดแล้วอยู่กับมือลุง
10,300 บาทครับ
ครับเดี๋ยวจะมอบให้ท่านผอ.ได้ถือไว้ใช้บริหารกิจการของโรงเรียน
มันยังไม่กระเป๋ามันจะอะไรอยู่ก็ใส่ไปเลยก็ได้
มีอีกแล้วมีอีกแล้วครับมีอีกแล้ว
อืม
โอ้มีอีก1,000ไม่รู้ว่าเงินอะไร 11,300
300
ก็ตั้งใจจะไปแบบ
11,300นะครับ ก็นะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับแบบนี้จริงๆเกิดขึ้นยากเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นบอกป้าแตนบอกจะมีกิจกรรมต่อไป เนาะในไม่ช้านี้นะครับพวกเราจะได้ไปแบบนี้ครับ หลังจากมอบเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็คือทำกิจกรรมช่วยกันตัดหญ้า นะครับท่านผู้ใหญ่ก็มีกลุ่ม ผู้นำชุมชนกลุ่มสมาชิกในหมู่บ้านมาช่วยกันด้วยนะครับเห็นบอกจะมีรถไถมาปั่นด้วยนะครับตัดหญ้าพวกเราก็จะกวาด เนาะเอา
เดี๋ยวขอเป็นเจ้าภาพค่าน้ำมันนะครับรถไถ
รถไถนะครับคุณนาทีขอเป็นเจ้าภาพค่าน้ำมันคุณ นะครับต่อไปเราจะเป็นพิธีมอบนะครับ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนครับยิ้มให้กล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ผอ.คุยอะไรสักนิดไหมหรือมอบแล้วค่อยคุย มอบแล้วก็นะครับขอเชิญลุงพลป้าแตนนะครับมอบนะครับ ช่วยกันนะครับผู้ใหญ่นะครับอยู่ทาง บ้านเดือนะครับเก็บภาพดีๆไว้นะครับภาพแห่งความทรงจำของโรงเรียนยูเนสโก อะไรนะครับ ยูเนสโกสัมมนานะครับเป็นภาพความทรงจำภาพดีๆไว้แล้วก็ถ้ามีโอกาสพวกเราจะได้มาอีกขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ นะครับเดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้กล่าวอะไรก่อนได้พูดคุยฝากถึง FC ที่เขาช่วยกันมานะครับคุยได้ครับเราเป็นเพื่อนกัน
ปกติแล้วก็คือเป็นคนที่กลัวไมค์มากๆ
เอา พอไม่ได้เลยต้องอย่ากลัวนะอย่ากลัวนะ
ก็พูดเก่งค่ะถ้าไม่มีไมค์แต่ถ้ามีไมค์แล้วก็คือจะพูดไม่ออกค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ลุงพลกับป้าแตนที่มาในวันนั้นแล้วก็คือยังจำได้ค่ะบอกว่าป้าแตนบอกว่าเดี๋ยวจะมี เล็กๆน้อยๆให้กับทางโรงเรียนก็ถามว่า คุณครูคะโรงเรียนเรามีนักเรียนอยู่กี่คนตอนนั้นก็ลืมนับไปนับมาลืมนับอนุบาลค่ะก็เลยบอกไปว่า22ค่ะ <laughs> ตอนนี้22ก็คือถ้านับอนุบาลรวมแล้วมันก็คือ25ค่ะ ก็คือดีแล้วที่คุณครูบอกว่า แม่โรงเรียนเรา25นะ <laughs> เพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยยุ่งกับทะเบียนโรงเรียนเท่าไหร่นะคะเพราะว่างานทุกอย่างก็ปล่อยให้ลูกเป็นคนทำ
ยังทันเวลาค่ะเพราะว่าเราจัดมาทุกเซตเลย25ทุกคนเลย
ค่ะ
25เซต
ก็ดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะโรงเรียนเราก็ได้รับความสนับสนุนบ่อยครั้ง